ผมเคยให้นิยามการตลาดว่าควรจะเป็นการตลาดแบบสัมมา marketing ไม่ควรเป็นมิจฉา marketing หรือว่ากิเลส marketing ครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันมีขาวมันมีดำ การตลาดก็เหมือนกันนะ การตลาดมันก็มีการตลาดสีขาว การตลาดสีดำแบบสัมมา สัมมาคือดีงามถูกต้อง มิจฉาก็คือไม่ดี กิเลสก็คือเอากิเลสมายั่วยวนกัน ซึ่งเราก็เห็นครับว่าปัจจุบันนี้กระแสโลกก็ใช้เรื่องของกิเลส marketing มิจฉา marketing ก็คือสร้างความต้องการที่ไม่มีอยู่จริงให้มันมีขึ้นมา สร้าง false demand มันมันมีความชัดเจนนะฮะ ถ้าเห็นภาพชัดๆ อย่างในระดับประเทศก็คือนโยบายประชานิยม ซึ่งมันไม่ ไม่เป็นประโยชน์นะฮะ อย่างเช่นรถคันแรกต่างๆเหล่านี้เนี่ย คืออุปสงค์ความต้องการไม่มี แต่กระตุ้นขึ้นมา มันก็เลยทำให้เกิดทุกอย่างมันเสียเสียหมดเลยฮะ แต่การตลาดเนี่ยเป็นการตลาดที่สัมมาได้ถูกต้องได้คือว่าทุกอย่างก็ต้องมีการตลาด มีการส่งเสริมมีการกระตุ้นนะฮะ แต่กระตุ้นด้วยตัวคุณค่าของสินค้าและบริการอันนั้นสามารถทำได้ ก็ถือว่าเป็นสัมมา marketing นะครับ จริงๆ อย่างแม้กระทั่งศาสนาพุทธเองก็ถือว่าเป็นการตลาดแบบหนึ่งนะครับ แม้กระทั่งยูนิฟอร์ม เครื่องแบบ จีวรของพระนี่ก็ถือว่า โดดเด่นมากในแง่ของ brand identity ชัดไหมฮะ ไปไหนเนี่ยก็ต้องรู้แล้วนี่คือพระโกนหัวอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องไม่ต้องอธิบายว่าคืออะไร ถูกไหมครับ แล้วก็มีหลักปฏิบัติมีทุกอย่าง คือทุกอย่างมีความแยบคาย มีความคมคาย แล้วก็มีความชัดเจนอยู่ตรงนั้น เนี่ยคือสัมมา marketing ครับ ก็ผมผมเชื่อว่ายังทำได้จริงครับ แล้วก็ยังมีอยู่นะครับ แม้กระทั่งถ้าเราพูดถึงว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ พระศาสนาเนี่ย อย่างเช่นวัดวาอาราม สถาบันต่างๆที่ ทำเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะนี่นะฮะ เราก็ยังได้เห็นครับว่า ส่วนหนึ่งก็ยังมีเรื่องของสัมมา marketing และถามว่าก็ยังยังทำให้เกิดความศรัทธา กับประชาชนแล้วก็ศาสนิกชนได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งองค์กรที่เป็นองค์กรศาสนาเนี่ย ก็ใช้คือถลำเข้ามาทางโลก คือเอาวิถีทางโลกเนี่ยเข้าไปผสมตรงนั้น มันเลยเกิดเป็นเรื่องของมิจฉา marketing กับกิเลส marketing คือมันมีการปั่นป่วน มีการปลุกกระแสปลุกเร้าจนมันมันเกินนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างนะเช่นว่าอย่างนี้เราเพิ่งผ่านฤดูการทอดกฐินไปนะฮะ หัวใจของการทอดกฐินเนี่ย คืออยู่ที่ตัวผ้าพระกฐิน นั่นนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้มีพระบรมพุทธานุญาตว่ารับได้หนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษา แต่ปัจจุบันเนี่ยนะวัดต่างๆก็ไม่ได้เน้นที่ตัวผ้ากฐินแล้ว แต่เป็นเรื่องของ ปัจจัยไปไปปั่นกันปั๊มยอดต่อยอดกันจนมันเกินมันเกินงามมัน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 ล้ำเขตของสิ่งที่เราเรียกว่าสัมมาฮะแต่ผมขอยืนยันว่าอย่างผมไปทอดที่วัดป่ามาเนี่ยนะครับวัดป่าสายหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเนี่ยนะครับ ท่านไม่ได้สนใจปัจจัยเลยท่านบอกพอ ไม่ต้องต่อยอดเพราะว่าท่านให้ความสำคัญกับผ้าพระกฐิน ที่ต้องการกฐินเนี่ยแหละครับนี่คือผมต้องเรียนว่านี่คือสัมมา marketing ครับ คือการทำทุกอย่างอยู่บนบนพื้นฐานของความดีงามความถูกต้อง ก็ยังใช้ได้อยู่ครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องเรียนว่ามันก็ต้องมีการต่อสู้กันนิดนึงนะปัจจุบันเพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นมากกว่าก็คือแน่นอนอ่ะคือเรื่องของกิเลสกับมิจฉา marketing ครับส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ผมได้ออกหนังสือมาเล่มหนึ่งนะฮะชื่อ White Ocean
อ่าครับเคยได้ยินครับ
กลยุทธ์หน้าน้ำสีขาวเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มาจากหลักพระพุทธศาสนาเลยแล้วก็มาจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวในการที่เราจะลุกขึ้นมาคือให้กระกระตุกความคิดของคนว่าเราอย่าเดินตามกระแส ฝรั่งหรือว่าตะวันตกจนเกินไปเพราะว่าเราก็ เอาตำราเรียนของเขามานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเรียนกันผิดๆมาทั้งโลกเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกมันไม่มันไม่ใช่อะอย่างเช่นทุนนิยมวัตถุนิยมบริโภคนิยมมันก็ล่มจมกันหมดเราก็ได้เห็นว่าใครมีสายป่านใครมีกำลังก็แบบอัดฉีดโปรโมชั่นกัน มากมายมหาศาลเนี่ยแต่ถ้าเราดึงตัวเองกลับเข้ามาก็คือว่าการตลาดก็ทำได้ทุนนิยมก็ทำได้นะฮะแต่ถ้าเป็นทุนนิยมแบบพอเพียงไม่ใช่แบบสุดโต่งไปมันก็จะคือทุกอย่างมันต้องเดินทางสายกลางนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ White Ocean นะครับคือผมได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาเมื่อปี สองห้าห้าสอง ไปเปิดตัวที่ตลาดหลักทรัพย์นะฮะผู้ใหญ่ก็มากันเต็มเลยฮะบริษัทที่บริษัทในตลาดนี่มากันมากันเกือบหมดเลยทุกคนก็มาชื่นชมแล้วก็บอกว่าคุณดนัยเนี่ยอยู่ในโลกสวย สิ่งที่เขียนมันมันอุดมคตินะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ผมบอกว่าใช่ครับผมอยู่ในโลกสวยและผมก็ต้องการให้ประเทศไทยสวยด้วยและผมต้องการให้โลกนี้สวยนั่นน่ะก็เป็นหน้าที่ที่ผมจะทำผมทำได้ไม่ได้ผมไม่ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมมีหน้าที่จุดเทียนเทียนดับผมก็จุดใหม่ และผมก็หวังว่าระหว่างที่ผมจุดเทียนไปเรื่อยๆก็จะมีคนต่อเทียนของผมไปนะผมก็ไม่ท้อนะฮะถามว่าผลลัพธ์อะไรมันเกิดขึ้นหลังจากสองห้าสอง สองห้าห้าสี่ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยก็เกิด คือการประกาศ การก่อตั้งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยโดยคุณดุสิตนนทนาครซึ่งอันนี้พูดอย่างภาคภูมิใจเลยครับว่ามาจากหนังสือ White Ocean เพราะเราพูดชัดเจนว่าต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชันซึ่งทุกคนก็บอกโอ้ยคุณดนัยโลกสวยมากทำอะไรมันก็ต้องใต้โต๊ะกันหมดบอกว่าคุณจะใต้โต๊ะคุณจะมืดก็มืดไปแต่ผมไม่มืดผมผมเลือกมีชีวิตอยู่ในแสงสว่าง คุณจะมืดก็มืด คุณจะใต้โต๊ะก็คุณก็นั่นไป แล้วเราก็ต้องพยายามที่จะกระตุ้นให้คนเห็นด้วยว่าเราอย่าไปอยู่ตรงนั้นเลยทำทำไมฮะ จ่ายเงินใต้โต๊ะทำไม ถูกไหมฮะ โอเคมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่มันก็ได้มีเครือข่ายมีขบวนการที่เกิดขึ้น ซึ่งผมก็มียุทธศาสตร์ของผมในการเคลื่อนตรงนี้ ซึ่งก็ได้ทำแล้วก็ยังทำอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ ก็นี่ก็เป็นผลลัพธ์จาก White Ocean แหละครับว่ามันคือชัดเจนว่าสัมมา Marketing ก็คือการทำธุรกิจบนเส้นทางที่ถูกต้องดีงาม มันมีอยู่จริงมันเป็นไปได้ หรือว่าการที่เราจะคิดถึงผู้อื่นนะฮะเอ่ออย่างเช่นล่าสุดเนี่ยอย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กซึ่งเขาก็ได้แรงบันดาลใจจากบิลเกตส์จากวอร์เรนบัฟเฟตต์อย่างเงี้ยซึ่งเราก็ตัวอย่างดีๆอย่างเงี้ยว่าคนในโลกนี้ที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมีนะ ที่แบบมีแล้วไม่ได้โกยเก็บโกยแล้วเก็บเหมือนกับบ่อน้ำที่มันไม่ไหลอะแต่เขาทำตัวเป็นแม่น้ำแม่น้ำที่ไหลไปแม่น้ำที่ไหลมันไม่มีวันเน่า อย่างเนี้ยก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนใช่ไหมเราก็เอาเนี่ยของจริงตัวอย่างที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันก็มาสร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ เราได้ศึกษาธรรมะใช่ไหมฮะมันก็อยู่กับความความเป็นจริงอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็ได้เห็นชัดเจนว่าทุกชีวิตในโลกใบนี้ต้องการแสงสว่างทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นพืชก็ต้องการแสงสว่างนะฮะสัตว์ก็ต้องการแสงสว่างมนุษย์เราก็ต้องการแสงสว่าง แสงสว่างนั้นก็คือความหวัง แสงสว่างคือกำลังใจ แสงสว่างคือคุณงามความดีเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วนะฮะของทุกชีวิตที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนที่ประกาศผมประกาศนโยบายตอนที่เป็นเบอร์หนึ่งตอนนั้นอายุยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอ่อบริษัทฝรั่งเนี่ยต่างแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ประกาศนโยบายเลยว่าต่อไปนี้เราไม่รับเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจอบายมุขทั้งหลายเอ่อเหล้าไวน์เบียร์บุหรี่ไม่เอาไม่ทำคอร์รัปชันเราไม่รับนะครับโอ้แรงเสียดทานก็มากันแบบทุกทิศทาง ทั้งลูกค้าทั้งทั้งเจ้านายต่างประเทศเมืองนอกก็แบบกระหน่ำมาจนกระทั่งจะถูกไล่ออกเนี่ยทุกอย่างมาหมดนะแต่ผมผมเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราเกิดมาเนี่ยชีวิตเราสั้นนะคือถามว่าอะไรถ้าอะไรทำให้เราต้านกับแรงเสียดทานทั้งหลายได้นะครับมันก็มาจากข้อหนึ่งที่ผมได้พิจารณาตั้งแต่เป็นเด็กเลยแล้วก็แปลกมากที่เรามีความคิดแบบนี้นะครับว่าคิดตั้งแต่เด็กว่าเราเกิดมาเนี่ยชีวิตหนึ่งของมนุษย์ก็อุปมาเหมือนกับยุง ยุงเนี่ยชาติหนึ่งของยุงมีเจ็ดวัน ในความคิดของยุงยุงอาจจะคิดว่าชีวิตยุงยาวนานแต่เราเห็นยุงเจ็ดวันมันตายแล้วเหมือนกันเลยครับมนุษย์เราเจ็ดสิบห้าปีโดยเฉลี่ยเนี่ยความคิดของเราอาจจะคิดว่ามันยาวนานแต่สำหรับผมไม่เลยผมมีความรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์เรามันเร็วเหลือเกินผมรู้สึกว่าเอ๊ะเราเพิ่งเกิดเราเพิ่งจบเราเพิ่งเริ่มทำงานเอ๊ะทำไมตอนนี้เราอายุห้าสิบทำไม เพื่อนๆเราตายกันหมดแล้วเนี่ย อีกหน่อยเราก็ต้องตายด้วยเหมือนกัน เหมือนกับดูหนังหนึ่งเรื่องซึ่งมันต้องมีต้องมีฉากจบ อ่านหนังสือหนึ่งเล่มก็ต้องมีหน้าสุดท้ายบทสุดท้าย จะคิดอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างนี้นะฮะ เราได้พิจารณาถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าไอ้อุปสรรคนะแรงเสียดทานทั้งหลายเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมา อะไรฮะ ต้านทานกับไอ้พลังที่เราอยากจะ สร้างอะไรไว้หรือทำอะไรไว้ เพราะมีความรู้สึกว่าเราอยู่อีกไม่นาน และผมคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ จริงๆแล้วหน้าที่ของเราเนี่ยที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย คือต้องทำให้ใจเราสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความหมายของการเป็นมนุษย์ ซึ่งทุกท่านทราบอยู่แล้ว มนุษย์คือมนะมโน มนะมโนคือใจ อุสยะคือทำให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นคือทุกวันเราต้องทำให้ใจเราสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถามว่ามันทุกคนเข้าถึงได้หมดเลยภาวะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเด็ก จะเป็นผู้ใหญ่จะมีฐานะไม่มีฐานะเนี่ย มันไม่มีข้อ ข้อห้ามเลยครับ ในการที่เราจะไม่สามารถจะซักฟอกใจเราได้ และกระบวนการซักฟอกใจเราง่ายมากเลยครับ ก็มีอยู่สามขั้น กลับมาที่วิถีวิถีพุทธใช่ไหมครับ มีบันไดสามขั้นเท่านั้นเอง ทานศีลภาวนา ทานคือการสละออก แต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเรามีโอกาสได้ให้ทานใครไหมทำประโยชน์ให้กับคนอื่นไหมนะครับ ทานก็มีหลายระดับนะฮะ ก็พูดสั้นๆง่ายๆ มีอะไรมากก็ให้ออกไปคือวัตถุทาน ซึ่งคนไทยเป็นแชมป์โลกอยู่แล้ว เราเป็นแชมป์เรื่องการให้ทาน เพราะคนไทยเราขี้สงสาร <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้เลย โอ้โห เราเมตตากรุณาเรา อันดับแชมป์อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องต้องฝึกนะจิตจิตของผู้ที่ให้เนี่ยเป็นจิตที่มันจะเบา มันจะสบาย มันจะกำจัดความตระหนี่ออกใจมันก็สูงขึ้น พอเรายิ่งให้ใจมันยิ่งสูง ยิ่งให้ใจยิ่งสูงนะ แต่วัตถุทานทำร้อยครั้ง อานิสงส์ไม่เท่ากับ วิหารทาน วิหารทานก็คือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมหาชนครับ อย่างเช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล วัดวาอาราม เขื่อน ถนน อะไรก็ได้ที่มหาชนได้ประโยชน์นั่นคือวิหารทานนะออกแรงกายแรงทรัพย์ แรงปัญญาได้หมดเลยนะฮะวิหารทานร้อยครั้งก็มีอานิสงส์ไม่เท่ากับธรรมทานหนึ่งครั้ง ธรรมทานคือให้ความรู้นะครับเปลี่ยนคนที่คิดผิดให้เป็นคิดถูก อันนี้พระเจ้าก็ทรงสรรเสริญอย่างยิ่งเลยนะว่าธรรมทานอานิสงส์สูงมากนะครับ แต่ธรรมทานร้อยครั้งอานิสงส์ก็ไม่เท่ากับอภัยทาน อันนี้ทำได้ยากที่สุดครับ ในระดับทานอภัย อภัยทานยากที่สุด เพราะว่าคนชอบที่จะเก็บ เก็บความเครียดแค้นไม่พอใจ ชอบเก็บอารมณ์แบบซาดิสเอาไว้ในจิตในใจ เพราะนั้นมันไม่มีประโยชน์หลายคนใจบุญสุนทานแต่ปรากฏ หน้าตาไม่ผ่องใส เพราะว่าใจเขายังมีปฏิฆะมีความขุ่นข้องอยู่ในใจ เพราะว่าใครทำอะไรให้ก็เก็บเก็บเก็บสะสมเอาไว้มันอภัยอภัยอภัยทานเนี่ยสูงสุดในขั้นของทาน บันไดขั้นที่หนึ่งใช่ไหมฮะขั้นที่สองคือเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นได้ด้วยการรักษาศีลนะฮะเรามาเป็นมนุษย์เพราะว่าเรามีความเป็นปกติของมนุษย์ศีลนี่ต้องไม่ไม่พร่องเลยฮะอย่างของที่ออฟฟิศเราเนี่ยครับเราเป็นตัวอย่างเลย เป็นออฟฟิศสมัยใหม่อยู่ใจกลางกรุงเทพ แต่สิ่งที่ทุกคนต้องต้องส่งคนมาดูงาน บริษัทเล็กๆเนี่ยมาดูงานเรื่องการสมาทานศีลตอนเช้า เพราะว่าก่อนเริ่มงานเนี่ยผมจะต้องอัปเกรดมนุษย์ของเราคนของเราให้เป็นมนุษย์ จากมนุษย์เป็นมนุษย์เทโว มนุษย์เทโวคือเป็นมนุษย์ที่รู้นะละอายต่อการทำชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรม นี่คือมนุษย์เทโว มันอย่างอย่างศีลห้าเนี่ยเราสมาทานทุกวันก็ต้องต้องต้องยอมรับนะครับว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าสมาทานทุกวันแล้วจะได้อย่างนั้น แต่ผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆเนี่ย สิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งเนี่ยเดี๋ยวมันได้เอง <laughs> ตอนนี้มันยังไม่ได้ก็มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเชื่อว่ามันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ก็คือศีลห้าถูกไหมครับ แล้วข้อที่สามคือการภาวนา การภาวนาคือการ รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ การมีสติและสัมปชัญญะครับ การรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าหายใจออกเนี้ย ซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออก พอเราไม่รู้ตัวหายใจเข้าหายใจออกปุ๊บ ก็แก่เร็ว สุขภาพไม่แข็งแรง ปอดของเรา สองพันห้าร้อย ซีซี ออกซิเจนเข้าไม่เข้าไม่ทั่ว เข้าแล้วออกเร็วเกินไป มันยังไม่ทันฟอกโมเลกุลเซลล์ในร่างกาย ร่างกายจึง ไม่สมดุลนะก็คือเนี่ยไม่เข้าใจเคล็ดลับของการ healing ร่างกายตัวเอง จริงๆแล้วการดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยเอาแค่หายใจเป็นเนี่ยโรคร้ายแรงหายไปหมดเลยฮะ หรือว่าแค่เราเหนื่อยนะฮะแค่หายใจเข้าออกลึกๆแบบ สิบเข้าออกสิบครั้งเนี่ยมาละ ปุ๊บได้หมดละนี่คือการซักฟอกใจตัวเองทานศีลภาวนาทำเป็นประจำทุกวัน นี่คือการบวชใจแล้ว และในกระบวนการตรงนี้ครับของการซักฟอกเนี่ยเอ่อเราจะมีสติสัมปชัญญะและปัญญาครับที่จะรู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันควรหรือไม่ควร มันคู่ควรกับการที่เราเป็นมนุษย์หรือเปล่า เพราะว่าถ้าถ้าเรามีสติเราจะมีทางเลือก แต่ถ้าเราขาดสติชีวิตนี้ไม่มีทางเลือก คนที่ทำความชั่วทั้งหลายมากมายเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดี แต่ว่าในขณะที่เขาทำตรงนั้นเนี่ย มันขาดสติ ขาดสติปั๊บทางเลือกไม่มีฮะก็กลายเป็นเดรัจฉานไปเลย หลักการบริหารใช่ไหมครับก็ ต้องบอกว่าเราก็น่าจะเป็นองค์กรวิถีพุทธ นะที่ที่พยายามจะเป็นองค์กรวิถีพุทธนะครับในในองค์ประกอบต่างๆ ตั้งแต่ระดับนโยบายลงมาสู่เรื่องของการปฏิบัติงานจริงๆ อย่างเช่นในเชิงนโยบายเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเออเราก็ไม่รับลูกค้าที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม หรือว่าถ้าเราไปเราไปประมูลงานมาแล้ว แล้วเราต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทำคือเราเรากล้าที่จะขาดทุนอ่ะผมต้องบอกว่า <laughs> ผมกล้าที่จะให้พนักงานไม่มีโบนัสนะฮะแล้วบริษัทขาดทุนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้ ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยถูกฟาดหัวด้วยเงินชั่วๆได้ เงินชั่วๆเราไม่เอานะฮะพูดตรงๆแล้วบอกว่าเงินเท่าไหร่มันก็ไม่มีค่าคู่ควรกับตัวเราเลยไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ทุกทุกคนชัดเจนมากว่าซื้อเราไม่ได้ เราเรามีค่ามากกว่าเงินทั้งหมดที่มีอยู่ที่กองมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือตั้งแต่ระดับนโยบายนะครับแล้วเราก็เอาเอ่อสิ่งที่เป็นธรรมะเนี่ยมาประยุกต์ ให้มันสอดคล้องกับการปฏิบัติงานขององค์กรนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าตรงนี้มีป้ายบอกว่าทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำงาน นะฮะก็มาจากหลักที่พระเจ้าตรัสเลยครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องมีอิทธิบาทสี่ ถูกไหมฮะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือความสนุกความสุข นะรักในสิ่งที่ทำนะฮะเนี่ยวันนี้เราก็เอาทุกอย่างแต่เรามาแปลงเป็นเป็นสมัยใหม่ไม่ใช่ถ้าเราขึ้นป้ายขึ้นมาเป็นฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาก็คนก็ไม่ไม่เข้าใจแต่ว่าทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำงานเนี่ยคนก็เข้าใจว่าทำอะไรก็รักในสิ่งที่ทำ enjoy enjoy what we do นะแต่อย่าทำเฉพาะในสิ่งที่รักทำเฉพาะในสิ่งที่รักเราก็จะกลายเป็นคนเลือกงานแต่รักในสิ่งที่รักในสิ่งที่ทำเนี่ยทำอะไรทำได้หมดเลยทำได้หมดเลยอย่างเงี้ยครับเราก็ปรับตรงนั้นเนี่ยที่พระเจ้าได้ได้สอนไว้ทรงสอนไว้เนี่ยมาใช้กับการทำงานจริงๆใช่ไหมครับหรืออย่างเช่นว่าหลักของผมในการบริหารก็ใช้เรื่องของของความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ใช้จริงๆฮะก็ทำงานด้วยความเมตตากรุณาทำให้กระตุ้นให้องค์กรให้พนักงานเขาอยากจะทำงานใช่ไหมฮะหรือว่าเราดูแลอะไรเขาได้อย่างเช่นเลี้ยงอาหารทุกวันทำอะไรต่างๆ ทำเนี่ยให้ทุนการศึกษาอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำนะดูแลพนักงานของเราเหมือนกับเป็นพี่น้อง นะฮะดูแลลูกค้าของเราก็เหมือนกับเป็นลุงป้าน้าอาพ่อแม่เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีหลักปฏิบัติแบบนี้นะครับว่า ปฏิบัติกับทุกคนเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตร ก็คือเป็นคนที่เราต้องคบหากันไประยะยาวเราก็จะไม่เอาเปรียบใครเราก็จะมีความมีความเที่ยงธรรมนะฮะแล้วข้อที่สามที่สำคัญนะครับคือเรื่องมุทิตา ก็มีการชื่นชมยินดีคือมี celebration ตลอด ชมกันอะไรต่างๆชมเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของวัฒนธรรมไทยที่เราไม่มีวัฒนธรรมของการชื่นชมกัน นะครับหน้าตาดีสวยหล่อเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะชมกันตลอดอะไรใครทำความดีมาเราเป็นองค์กรที่จ้องจับถูกไม่จ้องจับผิด จับถูกมีอะไรทำถูกปั๊บชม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 แต่ไม่ใช่ว่าผิดเราจะเราจะมองข้ามไม่นะฮะผิดนี่แบบอัดทันทีแต่อัดด้วยความเมตตา อัดตรงไปตรงมาเลยจดหมงจดหมายเตือนทำหมด <laughs> ทุกอย่างไม่ละเว้นนะคือเราวินัยเราชัดมากแต่เราเน้นเรื่องมุทิตาจิต นะฮะแล้วอุเบกขาคือว่าถ้าเกิดพัฒนาไม่ได้ <laughs> ก็เฉยๆแล้วตัวใครตัวมันพัฒนาไม่ได้ก็ปล่อยไปตามทางอย่างเงี้ยฮะก็ใช้หลักจริงๆของพระเจ้าในการบริหารองค์กร นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยมี มีฉันทะหลักการบริหารของผมเนี่ยมีฉันทะในการสร้างเหตุแต่ไม่มีตัณหาในผล ฉันทะในการสร้างเหตุหมายถึงว่าเราพอใจในสิ่งที่เราทำงานที่เราทำเรา happy คือเราเราใส่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือเกินร้อยในแต่ละจุดแต่ละจุดที่ทำนะฮะส่วนผลลัพธ์เนี่ย ผลของมันเนี่ยมันจะบวกจะมันจะบวกจะบวกจะลบหรือว่าจะกลางๆเนี่ยรับได้หมดเพราะเราได้กำไรแล้วตอนที่เราลงมือทำนี่คือหลักธรรมะเลย เพราะเราจะมีความสุขทำอะไรมันก็มีความสุข ไม่มีต้องว่าทำไมอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ก็ก็เราเต็มที่แล้วไม่เป็นไรคราวหน้าทำใหม่เรียนรู้ใหม่อย่างเงี้ยครับ ก็แน่นอนองค์กรบริหารธุรกิจเนี่ยตัวเลขสำคัญอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมเขียนไว้แล้วครับว่าชัดเจนมากใน White Ocean Strategy นะครับองค์กรสีขาวเป็นองค์กรที่มีผลลัพธ์ หรือว่ากำไรเนี่ยสูงกว่าธุรกิจชนิดเดียวกันหกเท่า เพราะเป็นองค์กรที่มีทุนทางสังคมสูงซึ่งคนมองข้าม คนมองไม่เห็นนะฮะผมยกตัวอย่างเราเป็นที่ไว้ใจของลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องเชิญเราไปเป็นที่ปรึกษา ลูกค้าใหญ่ๆมานั่งตัวเนี้ยที่พี่ชโลนทรนั่งบอกว่าไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ยคู่ควรกับที่จะมาเชิญเราไปเป็นที่ปรึกษาไหมคือต้องมาจีบเราขนาดนั้นนึกออกไหม <laughs> เพราะว่าเราชัดเจนมากอะเราเป็นองค์กรที่ไม่ไปตัดราคาไม่นู่นคือเราชัดเจนในในในจุดยืนในในสิ่งที่เราทำนะนะอันนี้คือทุนทางสังคมซึ่งผมต้องเรียนเลยว่าทุกองค์กรที่เป็นองค์กรสีขาวเนี่ย กำไรดีอยู่แล้วฮะ นี่คือชัดเจนพอเราสมมติว่าเราประสบปัญหาเหมือนกันช่วงวิกฤตวิกฤตต้มยำกุ้ง แบงก์ก็ต้องเข้ามาช่วยเองนะคือองค์กรแบบนี้แบงก์ไม่ให้ล้ม เห็นไหมฮะอัดอัดเงินเข้ามาเลยยังไม่ทันเซ็นสัญญาอะไรเลย คือแบบล้มไม่ได้คือนี่คือสิ่งที่คนมองข้ามหมดเลย ใช่ไหมฮะผมไม่ต้องทำอะไรมากส่ง ข้อความให้ลูกค้าทาง Line สิบล้านก็โอเค แต่ถ้าเราไม่มีทุนทางสังคมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมายี่สิบรอบ ตัดราคาเสนอนู่นนี่นั่น ไม่ไม่ไว้ใจจะทำออกมาดีไม่ดีจะเต็มตั้งใจเต็มใจ ผลงานเป็นยังไงไว้ไว้ใจเชื่อถือได้ไหมนี่คือสิ่งที่คนมองข้ามปัจจุบันนี้ครับเราไม่ได้แข่งกันที่ economy of scale เราไม่ได้อยู่ในยุคอุตสาหกรรมนะฮะ เราข้ามยุคเรียบร้อยยุคปัจจุบัน information age เนี่ยเราแข่งกันที่ speed of trust ความรวดเร็วในการที่องค์กรจะเป็นที่ไว้วางใจของคนทั่วไปและรักษาไว้ซึ่งความไว้วางใจนั้นนี่คือหัวใจสำคัญถ้าองค์กรเรามีแบรนด์เรามีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นที่เชื่อถือนะทำอะไรก็สำเร็จครับแต่อย่าทำลายความไว้วางใจนั้นนั้นเป็นอันขาด แรงบันดาลใจหนึ่งที่ผมได้ก็มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เพราะว่าผมทำงานถวายเกี่ยวกับหนังสือเยอะพอสมควรพิมพ์งานมีหนังสือออกมาเป็นระยะระยะใช่ไหมครับตั้งแต่ชุดแรกๆคือด้วยรักใช่ไหมฮะแล้วก็ ตามรอยพระยุคลบาทรัชกาลที่เก้าซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานหนังสือดีเด่นจากสมเด็จพระเทพด้วย นะครับหนังสือเนี่ยทำดีที่พ่อทำในหลวงในรอยทำคือหลายๆเล่มเลยก็ทำออกมาเพราะว่าแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่ภูมิใจมากคือ คิงภูมิพลเป็นชุดภาษาอังกฤษสามเล่มใช้เวลาสี่ปีในการทำเพราะอยากให้คนไทยเราได้ได้อ่านได้ศึกษาได้ได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวจริงๆว่าพระองค์ทรงอยากให้เราเป็นอย่างไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมก็โชคดีได้มีโอกาสทำทำอย่างเงี้ยขึ้นไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้ในในระหว่างที่มีการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ได้ไปอ่าน บทความที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรับสั่งกับดรวิษณุเครืองาม นะบอกว่าเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินประเทศไทยไม่มีวันหยุดราชการ ก็หมายถึงว่าทรงงานทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางสำนักนายกเนี่ยจะมีอะไรขึ้นทูลเกล้านะขอเอ่อให้มีพระบรมราชวินิจฉัยหรือจะมีพระบรมราชโองการต่างๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้นำเรื่องขึ้นทูลเกล้าได้ตลอดเวลาไม่ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์โอ้โหผมอ่านประโยคนั้นเนี่ยเลยเป็นแรงบันดาลใจฮะว่าทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยก็คือว่าเราก็ต้องอย่างที่ผมบอกว่าเราก็ต้องเดินตามรอยท่านให้ได้ใช่ไหมคือท่านเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมฮะหรือว่า ท่านก็มีประโยคที่ได้รับสั่งกับดรสุเมธว่าทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากความสุขร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นซึ่งผมก็ชอบมากประโยคเหล่านี้นะเหมือนกับที่พระราชบิดาก็เคยมีรับสั่งบอกว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งแต่ก่อนบริษัทผมแต่ก่อนใหญ่เนี่ยจะมีประโยคนี้อัญเชิญติดไว้เลยนะครับ Our soul is for the benefit of mankind เนี่ยนะฮะเราก็เลยน้อมนำทั้งสองพระพระราชดำรัสทั้งสององค์นี้มาสู่ชีวิตของเราเนี่ยผมเลยมีหลักการในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของตัวเองว่า หัวใจผมเป็นสุขทุกครั้งที่มันเต้นเพื่อผู้อื่น ก็เป็นประโยคของเราว่าถ้าทุกทุกจังหวะการเต้นของหัวใจเราเนี่ยมันเป็นเพื่อเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขของผู้อื่นเนี่ยเราก็เหนื่อยไม่ได้ท้อไม่ด้วยท้อไม่ได้ป่วยไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีหน้าที่เราเรายังมี ยังจะมีหัวใจที่มันเต้นเพื่อผู้อื่นอยู่เนี่ย แล้วมันก็แปลกครับเพราะว่าเราก็ทุกอย่างมันก็ดีเพราะว่าเหมือนกับได้รับการปกป้อง <laughs> ถูกไหมเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราคิด จักรวาลก็ต้องดูแลเรา นะเราเรียกว่าจักรวาลจัดเรียงจักรวาลจัดเรียง สวรรค์จัดหนักธรรมะจัดสรร เป็นอย่างนั้น